ตื่นมาคุย
ลีดพร้อม
พร้อม
ลีดพร้อม
พอแล้วสิ ไม่ได้แล้วเต้นไม่เป็น
จังหวะไม่เข้า
วันดำช่วยหน่อยสิ
เอาไปดูของจริงของแท้กันเลยดีกว่าต้องบอกเลยฮะเป็นตำนานของเชียร์ลีดเดอร์จริงๆขอต้อนรับเชียร์ลีดเดอร์งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ครับ
เย้
ขอบคุณมากครับ
จุฬาน่ารักค่ะ 1 2 3จุฬาน่ารัก 2 3 4น่ารักไหมคะ 1 2 3จุฬาน่ารัก
คึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก
สามสี่จุฬาด้วยค่ะ
และนี่คือน้องๆ
1 2 3 3 4
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
พร้อม
3 4 3 4ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแน่จบแน่จบป่ะ
โอเคครับ
โอเค
จากจุฬาครับอ้าว
อ่ะ
เราไปดูน้องๆจากธรรมศาสตร์กันบ้างไหม
ดูลงมาทำไมกลับขึ้นไปมดดำ ธรรมศาสตร์บ้าง
ธรรมศาสตร์บ้าง
3 4
ชื่อเราฮัววีด้วยนะคะ ฮัววี ฮัววี 6 3 4 1 2 3เอ้า
Who are we Who are we
Who you are We can go far
Than you are
Far can see เอ้า
Who are we
Who are we Who you are We can go far than you are Far can see เอ้า
Who are we Who are we Who you are
We can go far
than you are
Far can see
พร้อม
ขอบคุณค่ะ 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 ขอดี
ขอดี
3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4พร้อม 3 4
1 2 3
ขอบคุณค่ะ
พร้อม
3 4
ธรรมศาสตร์การนี่จากธรรมศาสตร์จุฬาธรรมศาสตร์มาเลย
ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่างานประเพณีนะงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับมีขึ้นทั้งหมดในปีที่ 70 แล้วนะครับแต่เท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะมีการเลื่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวขอถามตัวแทนใครเอ่ยนะฮะน้องไหนเอ่ย
โผล่มานิดเร็วโผล่มานิดรูปหล่อรูปหล่อโผล่มาเร็ว
จะเลื่อนเป็นเมื่อไหร่ยังไงเพราะตอนแรกจะจัดเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ เลื่อนไปวันที่ 29 มีนาครับผม
ครับ
29 มีนา
ใช่
คือเลื่อนไปอีกเดือน 2 เดือนเลยแหละ
ใช่ครับ
นะฮะเลื่อนไป2 เดือนเลยดีกว่า
29 มีนาคมเป็นวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์ป่ะครับ
ใช่วันเสาร์ครับ
วันเสาร์
เอางี้ทั้งสองฝั่งเลยดีกว่ามีจากธรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็จุฬาด้วยแต่ละที่เนี่ยคัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์จากอะไรกันบ้างดีกว่าอยากจะรู้
เอาตัวแทนตอบหน่อยเลยเอาธรรมศาสตร์บ้างไหมเอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับของธรรมศาสตร์นะครับก็จะมีอยู่ 3 รอบคือรอบแรกจะเป็นการออดิชั่นแล้วก็สัมภาษณ์ทัศนคติครับส่วนรอบที่ 2 ก็คือจะเป็นรอบเก็บตัวครับฝึกซ้อมก่อนวันคัดจริงนั่นก็คือรอบที่ 3 คัดผู้นำเชียร์รุ่นที่ 70 ครับ
อ๋อเรียกได้ว่าไม่ได้ธรรมดาไม่ใช่เรื่องหน้าตาอย่างเดียวเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
มี attitude
แล้วยังไงแจ็ค
ในงานนี้มีความพิเศษอะไรบ้างครับผม
ในงานก็คือในงานคัดลีดใช่ไหมครับ
ในงานที่จะไปเนี่ย
งานจุฬาธรรมศาสตร์
จุฬาธรรมศาสตร์ก็คือ
คุณไม่เคยเห็นเหรอ
ผมไม่เคย
คุณต้องไป
ผมไม่เคย
สนุกมากนะมันจะมีเรื่องล้อเลียนการเมือง
ใช่
แล้วมีอะไรมีอะไรมีอะไร
แปรเพจครับแปรเพจใช่ครับ
มีมัดคอตไหมมัดคอตของแต่ละมหาลัยนะมีไหม
เขามีการ์ตูนล้อการเมืองเลยปีนี้จะเด็ดขนาดไหนเขาบอก
เพราะเห็นนี่คือใครเนี่ยสองคนนี้คือใคร
อะไร
ใคร
ไหน
เอามาแล้วมาแล้วแหมนี่ก็เป็นหัวหน้า
นี่คือ
จากไหนคะมาแล้ว
เกิดมาเพื่อฆ่าเจ๊มดดำเนี่ย
เดี๋ยวนี่คืออะไรนี่คือตัวแทนจากฝั่งไหน
อธิบายตัวเองหน่อย
คนนี้สีทอง
ฝั่งธรรมศาสตร์ค่ะ
ฝั่งธรรมศาสตร์
อันนี้ฝั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ปีนี้จะชนะธรรมศาสตร์ค่ะ
นี่
ต้องมีบรับกัน
เมื่อกี้ฝั่งจุฬายังไม่ได้บอกเลยว่าการคัดเลือกลีดเดอร์นี่
ก็ยังไม่ได้บอกเลยตอนนี้คัดยังไงคะเอาบอก
สำหรับฝั่งจุฬานะครับก็จะคล้ายๆฝั่งธรรมศาสตร์ก็คือมี 3 รอบด้วยกันเหมือนกันครับผมรอบแรกเป็นรอบเวิร์กช็อปเพื่อ ทดสอบทัศนคติครับผมรอบที่ 2 ก็จะเป็นรอบ เวิร์กช็อปอีกครั้งหนึ่งแต่จะมีทั้งหมด 3 คลาสครับมี dancing acting แล้วก็ personality ครับผมครับผมแล้วสำหรับรอบที่3คือรอบสุดท้ายก็คือเป็นรอบที่เหมือนกับจำลองสถานการณ์ซ้อมจริง 10 วันครับผม
29 มีนาคมนะฮะวันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ในปีนี้นั่นเองอย่าลืมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆเยอะนะครับขอบคุณมากที่ตื่นมาคุยกับเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ